ดูให้ดีก่อนเอาไปใช้รับซื้อเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้า สามพันห้าร้อย บาทจ่ายสดทันทีนะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ แอท ไซน์ บี เอ เอ็น เค ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญสิบบาทครับเป็นเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้ารุ่นนี้ครับเป็นเหรียญสิบบาทที่เราใช้จ่ายกันในชีวิตประจำวันครับและได้มีพี่ท่านหนึ่งครับได้ส่งมาจากจังหวัด สระบุรีครับเป็นเหรียญสิบบาทที่ออกใช้ในสมัยรัชกาลที่เก้ามาพร้อมกับนี่ครับจดหมายน้อยครับท่านใดครับมีเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าหรือว่าเคยมีเคยใช้เคยเห็นรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับท่านใดครับเคยมีเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบนี้ครับเคยมีเคยเห็นเคยใช้รบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับมามาครับมาครับขออนุญาตแชร์ก่อนนะใครแชร์ขอให้รวยนะครับมาครับ นี่ฮะนี่ นี่ครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่านะครับเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอแล้วส่งรูปของเพื่อนเนี่ยมาประเมินราคาของของท่านมีราคาผมจะตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของท่านยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวนะเพราะไลน์มันเยอะมันตอบไม่ทันจริงๆครับมามาทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันหน่อยสวัสดีพี่ประยุทธ์นะครับ สวัสดีพี่โซนนะฮะสวัสดีพี่มิตรนะครับจากไต้หวันนะฮะสวัสดีพี่สิริภพหนุ่มนะครับ FC จากนิวยอร์กสวัสดีพี่ไพยนต์นะครับจากสระบุรีครับสวัสดีพี่แชมป์ครับสวัสดีพี่นวลใยครับสวัสดีพี่มดตะนอยครับอ่าสวัสดีพี่นิรันดร์ครับสวัสดีทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะมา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 เราจะเริ่มเดินทางกันเลยวันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดนะครับมีแบบนี้ครับมีเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับมีนี่ฮะมีพานมีขันนะครับมีกาน้ำชาโหมีหลากหลายแบบตามนี้เลยครับใครมีแบบนี้อยู่ที่บ้านนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาประเมินราคานะนี่เครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามเครื่องเงินนะครับนี่ครับพระเครื่องพระบูชาแบบนี้นะครับ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาประเมินราคาของของท่านมีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีเลยนะครับมาครับสวัสดี FC ทั้ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ท่านครับโอ้โหมีคนกดหนึ่งมาเต็มเลยแล้วมีคนบอกว่ารอฟังขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับกราบขอบพระคุณสำหรับไลค์ทุกไลค์แล้วก็หัวใจทุกดวงเลยจ้ามาครับมาครับวันนี้ให้เพื่อนๆดูอะไรก่อนระหว่างรอเพื่อนๆครับ ระหว่างรอเพื่อนๆครับนี่คือเหรียญสิบบาทครับมาครับ เข้าห้องเรียนกันดีกว่าเรามาเข้าห้องเรียนกันดีกว่าครับนี่คือเหรียญสิบบาทครับนี่คือเหรียญสิบบาทที่ออกใช้ในสมัยรัชกาลที่เก้าครับเป็นเหรียญสิบบาทที่ระลึกอ่าเพื่อนๆดูนะครับเป็นเหรียญสิบบาทที่ระลึกวาระแปดสิบพรรษาของรัชกาลที่เก้าครับผมเชื่อครับว่าทุกท่านมีมีเหรียญเหรียญนี้อยู่ที่บ้านเพราะเหรียญเหรียญนี้นะครับสร้างขึ้นเป็นจำนวนหลายหลายหลอเป็นหลายหลายร้อยล้านเหรียญเป็นหลายสิบล้านเหรียญครับเหรียญสิบบาทนี้เรียกว่าเหรียญสิบบาทที่ระลึกแปดสิบพรรษารัชกาลที่เก้าแต่เหรียญเหรียญนี้ครับฟังดีๆนะแต่เหรียญเหรียญนี้ครับมีความเป็นพิเศษคือเป็นเหรียญที่ผมประกาศรับซื้อในราคาสิบบาทแลก สามพัน บาทครับ เป็นเหรียญสิบบาทเหรียญเดียวแลก สามพัน บาทดูนะนี่คือเหรียญสิบบาทที่ระลึกแปดสิบพรรษารัชกาลที่เก้าดูนะครับสีของสีขาวสีของไส้สีขาวกินลงมาในไส้สีเหลืองเพื่อนๆเห็นไหมครับความผิดปกติเนี่ยเวลาเรามองเนี่ยเราต้องมองให้เป็นวิทยาศาสตร์เพื่อนๆดูนะครับไส้สีขาวเนี่ยกินลงมาที่ไส้สีเหลืองไส้สีเหลืองหายไปเพื่อนๆเห็นไหมครับแล้วตรงนี้เนี่ยฮะไม่มีรอยต่อเพื่อนๆเห็นไหมครับโดยซึ่งโดยปกติเหรียญทุกเหรียญเหรียญสิบบาททุกเหรียญตรงนี้จะเป็นรอยต่อของไส้ทองเหลืองแล้วก็ไส้นิกเกิลเหรียญนี้มีความผิดปกติครับนี่คือด้านหน้านะฮะเดี๋ยวพอพลิกกลับด้านหลังครับอ่าเพื่อนๆดูครับนี่คือเหรียญสิบบาทที่ด้านหลังครับอ่าเพื่อนๆเห็นไหมฮะเหรียญเนี่ยหยิบขึ้นมาปุ๊บมันแปลกทันทีเลยเพื่อนๆดูครับเหรียญเนี่ยหยิบขึ้นมาปุ๊บมันแปลกทันทีเลยเหรียญเนี่ยไส้ทองเหลืองเนี่ยได้เคลื่อนตัวนะครับฟังดีๆนะได้เคลื่อนตัวกินลงไปในไส้สีขาวอ่าเพื่อนๆเห็นไหมครับเคลื่อนตัวกินลงมาในไส้สีขาวท่านใดครับ นี่ฮะนี่ท่านใดมีเหรียญแบบนี้นะครับผมรับซื้อนะสภาพสวยสภาพใหม่ สามพัน บาทครับ capture ครับใคร capture แล้วกดเก้ากดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับอ่าเอาแบบนี้ดีกว่านี่เพื่อนๆครับท่านใดเดี๋ยวจะมีการสับสนกันอีกท่านใดครับที่รู้แล้วว่าเหรียญสิบบาทแปดสิบพรรษารัชกาลที่เก้าเหรียญนี้หายากต้องเป็นเหรียญแบบปั๊มเคลื่อนเท่านั้นรบกวนครับพิมพ์คำว่าเคลื่อนแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับพิมพ์คำว่าเคลื่อนแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับทุกท่านจะได้รู้นะเฮ้ยแบบนี้วันก่อนเราพิมพ์คำว่าเคลื่อนไปนะไอ้คุณแบงค์บอกเฮ้ยแบบนี้มันใช่เลยมันจะได้บรรจุลงไปอยู่ในสมองครับท่านใดครับ นี่ฮะท่านใดรู้แล้วนะครับว่าเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าที่ผมหยิบมาให้ดูณขณะนี้ต้องเป็นแบบปั๊มเคลื่อนครับรบกวนพิมพ์คำว่าเคลื่อนแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับ รบกวนครับพิมพ์คำว่าเคลื่อนแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ แบบนี้หายากและขายได้จริงครับอ่านี่มีคนถามว่าเชียนหมากรับไหมเชียนหมากก็รับนะครับเชียนหมากก็รับนะครับนะนี่ฮะมาครับอันดับต่อไปครับนี่คืออะไรครับนี่คือเหรียญห้าบาทครับเหรียญห้าบาทที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่ามีราคาห้าบาทแลก หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับนี่คือเหรียญห้าบาทที่ระลึกวาระห้าสิบพรรษาของรัชกาลที่เก้าครับดูนะครับนี่คือนี่ฮะเป็นเหรียญห้าบาทห้าสิบห้าธันวาสองห้าสองศูนย์เหรียญรุ่นนี้มีสองแบบฟังดีๆครับเหรียญรุ่นนี้มีสองแบบแบบที่หนึ่งคือแบบตรงนี้จะเขียนว่าประเทศไทยครับซ้ายมือของด้านหน้าพระพักตร์ในหลวงเนี่ยตรงนี้จะเขียนว่าประเทศไทยแต่ถ้าเป็นเหรียญหายากครับเหรียญทางด้านซ้ายมือจะเขียนว่า สยามมินจะเขียนว่าสยามมินครับอ่าดูนะฮะแบบนี้หายากห้าบาทแลก หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับมาครับ เนี่ย capture ครับนี่คือด้านหน้าครับ capture ครับอ่าแล้วก็นี่คือด้านหลังครับ capture ครับอ่าวันนี้จะไปเร็วนิดนึงนะลำดับต่อไปครับมีไลฟ์เพื่อนๆดูครับนี่ครับนี่คือเหรียญทองคำครับเป็นเหรียญทองคำที่ผมบอกเพื่อนๆว่าใครมีเหรียญทองคำผมรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนฟังดีๆครับรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนครับเหรียญนี้เป็นเหรียญทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทเหรียญนี้ผมจ่ายเงินสดในราคา สามหมื่นสองพัน บาทครับทองคำวันนี้บาทหนึ่ง สองหมื่นเจ็ดพัน แต่เหรียญเหรียญนี้ครับ บาทหนึ่ง สามหมื่นสองพัน บาทครับใครมีเหรียญทองคำนะครับพระทองคำนะครับผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนนะครับใครมีก็ลอง add ไลน์ ไอ ดี หรืออยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านนี่เพื่อนๆดูครับท่านใดครับมีพระเครื่องครับดูนะฮะท่านใดมีพระเครื่องพระบูชานะครับนี่เพื่อนๆเห็นไหมครับแตกหักบิ่นชำรุดเนี่ยบางองค์เราก็รับนะแตกหักบิ่นชำรุดบางองค์เราก็รับนะครับใครมีนะครับพระเครื่องพระบูชานะครับพระเก่าพระใหม่นะครับพระกล่องนะครับมีแล้วอยากจะขายนะครับสามารถ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอได้นะเพื่อนๆหรือถ้าเกิดท่านใดมีพระเครื่องสามารถเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านตามแผนที่ตามหน้าจอเลยจ้ามาครับมาครับมาครับมีอะไรฝากนี่เพื่อนๆครับฝากนี่อีกหนึ่งอันครับนี่ฮะวันก่อนก็มีเพื่อนๆมาขายผมรับเงิน ห้าหกหมื่น นี่คือเหรียญต่างประเทศครับเป็นเหรียญต่างประเทศที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าใครมีผมรับซื้อนะครับหนึ่งเหรียญตั้งแต่สตาร์ทที่ สองพัน ถึงเหรียญละ สองแสน บาทนี่คือเหรียญซ้ายมือคือเหรียญนายพลหยวนซื้อไข่ครับขวามือคือเหรียญยุคล่าอาณานิคมของอังกฤษครับแบบนี้รับซื้อนะครับตั้งแต่เหรียญละ สองพันห้าร้อย ถึงเหรียญละ สองแสน บาทครับมาครับมาครับมามามาเรามาดูนี่กันดีกว่าครับ นี่ท่านใดครับมีเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้ารุ่นนี้ครับรบกวนครับอ่ากดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับนี่ครับนี่คือเหรียญสิบบาทครับที่ออกใช้ในสมัยรัชกาลที่เก้าที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าพี่เขาได้ส่งไปรษณีย์มาขายพี่เขาได้ส่งเหรียญชุดนี้มาขายแล้วรับเงินครับ สามพันห้าร้อย บาทจากเงินห้าสิบบาทครับท่านใดครับมีเหรียญสิบบาทแบบนี้อยู่ที่บ้านครับรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับนะท่านใดครับมีเหรียญสิบบาทรุ่นนี้อยู่ที่บ้านรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับมาครับ เดี๋ยวเรามาอ่านนี่ก่อนดีกว่านี่คือจดหมายครับนี่คือจดหมายที่พี่เขาส่งมาครับนี่อ่าเดี๋ยวขอปิดเลขที่บัญชีก่อนเพราะเลขที่บัญชีอยู่ด้านล่าง นี่คือจดหมายที่พี่เขาส่งมาครับสวัสดีครับเฮียแบงค์ผมได้ส่งเหรียญสิบบาทจำนวนห้าเหรียญ มาให้เฮียประเมินราคารับซื้อนะครับ ต้องขออภัยเฮียด้วยที่ผมไม่สามารถเดินทางมาที่ร้านได้ เนื่องจากช่วงนี้โควิดระบาดถ้าเฮียสนใจรับซื้อเหรียญของผม ขอให้เฮียโอนเงินเข้าบัญชีของผมในชื่อ ธนาคารนี้ตุ๊ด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 นะฮะสาขาสระบุรีชื่อบัญชีนะครับ เลขที่นี้ผมเคยส่งของมาครั้งหนึ่งแล้วได้เงินมา สองหมื่นสองพัน บาทขอบคุณมากนะครับ ครั้งนี้ขอให้ได้ยอดเงินตามที่ต้องการครับ เหรียญสิบบาทเหรียญนี้ผมได้ประเมินกับเฮียแบงค์ในราคาเหรียญหนึ่งเจ็ดร้อยบาทครับ ผมได้ส่งมาเป็นจำนวนห้าเหรียญจำนวน สามพันห้าร้อย บาท ถ้าเห็นว่าสมควรรบกวนโอนเงินมาที่เลขบัญชีนี้ครับ นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับ จากเหรียญสิบบาท จากเหรียญสิบบาทครับ จากเหรียญสิบบาทที่เราใช้จ่ายกันในชีวิตประจำวัน เพียงแค่อะไรครับ เพียงแค่เพื่อนๆสังเกตครับ เพียงแค่เพื่อนๆสังเกตจริงๆนะ ว่าเฮ้ยเหรียญสิบบาทที่มันขายได้เนี่ย มันมีจุดสังเกตยังไงมามามาเรามาดูดีกว่า นี่คือเหรียญสิบบาทครับที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าใครมีผมรับซื้อนะครับ นี่คือเหรียญสิบบาทปีพศตามนี้ครับ ดูนะฮะ นี่คือเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดครับ นี่ฮะเพื่อนๆดูครับ นี่กองนี้ห้าเหรียญครับ เป็นเหรียญสิบบาทที่เราใช้จ่ายกันในชีวิตประจำวันในสมัยก่อนนะครับ แต่เพื่อนๆไม่เคยสังเกตครับ และเพื่อนๆหลายท่านไม่เคยรู้ครับว่าเหรียญสิบบาทที่เราใช้จ่ายกันในชีวิตประจำวัน มันจะแปรเปลี่ยนเป็นเงินสูงถึง เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย เท่า ฟังดีๆนะครับ จะแปรเปลี่ยนเป็นเงินสูงสุดถึง เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย เท่า ถ้าเหรียญสิบบาทเหรียญนี้ครับ ฟังดีๆนะ ถ้าเหรียญสิบบาทเหรียญนี้เป็นปีพศนี้ครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ฟังดีๆนะครับ ถ้าเหรียญสิบบาทเหรียญนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถ้าเป็นเหรียญปีสามสามผมรับซื้อนะครับ ในราคาสิบบาท ผมรับซื้อ สามแสน บาท ฟังดีๆนะครับ สิบบาทรับซื้อ สามแสน บาท แต่เหรียญเหรียญนี้ครับ เป็นเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดครับ ใครมีเหรียญสิบปีสามหนึ่งผมรับซื้อนะครับ สิบบาทแลกเจ็ดร้อยบาทครับ อ่า เพื่อนๆดูนะครับ จำให้ดี ย้ำนะครับ เหรียญสิบบาทมีราคาแค่สองปีคือปีอะไรครับ ปีพศสองห้าสามหนึ่งและปีพศสองห้าสามสามเท่านั้น ปีสองห้าสามหนึ่งฟังดีๆครับ ปีเหรียญสิบปีสองห้าสามหนึ่งผมรับซื้อนะครับ สภาพใหม่แบบอันนี้นี่ สภาพใหม่แบบของพี่ท่านนี้ เหรียญหนึ่งเจ็ดร้อยบาทครับ หนึ่งเหรียญเจ็ดร้อยแต่ถ้าของทุกท่าน เป็นปีสองห้าสามสามครับ ของทุกท่านเป็นปีสองห้าสามสามครับ จากราคาเจ็ดร้อยบาท จากราคาสิบบาท จะพุ่งขึ้นสูงขึ้นครับ ฟังดีๆนะ จะพุ่งขึ้นสูงขึ้นถึงเหรียญละ สามแสน บาทครับ ใครมีผมยินดีรับซื้อนะ ปีสามสามราคา สามแสน ถ้าสวย สามแสนห้า สี่แสน ผมยินดีรับซื้อครับ สำหรับเหรียญสิบปีสามสามครับ capture ครับ capture ครับ ท่านใดที่รู้แล้วนะครับ ว่าเหรียญสิบบาทที่ผมเอามาให้ดูนะครับ เป็นเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้า ปีพศสองห้าสามหนึ่งที่ขายได้ชุดนี้ สามพันห้าร้อย บาท ท่านใดรู้แล้วรบกวนพิมพ์เลขสามหนึ่งให้ผมหน่อยครับ พิมพ์สามหนึ่งให้ผมเลยครับทุกท่านจะได้รู้นะว่าเฮ้ยเหรียญสิบบาทเนี่ยที่หายากวันนี้ที่คุณแบงค์มันเอามาทำคลิปเนี่ยมันต้องเป็นเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าปีสามหนึ่งเท่านั้นใครที่รู้แล้วนะครับว่าเหรียญสิบบาทที่ขายได้ต้องเป็นปีสามหนึ่งครับรบกวนพิมพ์สามหนึ่งให้ผมนะครับพิมพ์สามกับหนึ่งให้ผมนะครับเผื่อเพื่อนๆอาจจะโชคดีแบบพี่ท่านนี้นะท่านใดพิมพ์พิมพ์สามกับหนึ่งนะครับขอให้ทุกท่านพบเจอแต่โชคพบเจอแต่ลาภ เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะครับมีคนถามว่าปีสามสองอะไรเฮียมีราคาไหมครับปีสามสองไม่มีราคาย้ำนะเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าที่มีราคาต้องเป็นปีสองห้าสามหนึ่งนี่ตามนี้ครับนี่ตามนี้ capture ไปครับสองห้าสามหนึ่งและปีสามสามเท่านั้นปีอื่นไม่มีราคาปีอื่นผมยังไม่รับซื้อครับ capture ครับ capture ครับ capture แล้วกดสามหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับนะท่านใดขอบพระคุณนะครับสำหรับไลค์ทุกไลค์แล้วก็หัวใจทุกดวงนะครับ capture ครับแบบนี้หายากและขายได้จริงครับนี่ชุดนี้ครับรับเงินครับห้าเหรียญ สามพันห้าร้อย บาทดูนะครับเหรียญสิบปีสามหนึ่งใครที่รู้แล้วพิมพ์สามหนึ่งมาเลยครับเป็นไงครับเพื่อนๆสำหรับเหรียญสิบบาทที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่ามีพี่ท่านหนึ่งที่ส่งมาจากทางบ้านส่งมาจากจังหวัดสระบุรีเนี่ยรับเงิน สามพันห้าร้อย บาทจากเหรียญสิบบาทแค่ห้าเหรียญพี่ก็บอกว่าลองลื้อลองค้นดูในกระปุกเอ๊ะมันเจอแบบที่คุณแบงค์บอกเลยลองส่งมาดูว่ามันจะขายได้จริงหรือเปล่าเพราะรอบก่อนเนี่ยพี่ท่านนี้ส่งของมาขายผมเนี่ยรับเงิน สองหมื่น กว่าบาทไปแล้วนะครับนี่พี่เขาเลยส่งเหรียญสิบมาก็รับเงินไป สามพันห้าร้อย บาทครับไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปของเพื่อนเนี่ยมาประเมินราคาของของท่านมีราคาผมจะตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของท่านยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวนะไลน์มันเยอะมันตอบไม่ทันจริงๆครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาเพื่อนๆทั้ง สามพันสี่ร้อย ท่านไปก่อนพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรียาร้านเปิดทุกวันนะครับ